Footprint จะโผล่ขึ้นมานะครับ จะเป็นแดงๆแบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้างที่มันเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากว้างยาวเท่าไหร่หมดเลย เพราะฉะนั้นเราไปสร้างของเราให้เหมือนตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสร้าง footprint เพื่อมารองรับตัวอะไรครับ symbol ตัวนี้หรือว่าตัว component ที่เป็น ไอ ซี เบอร์ NE ห้าห้า มีอยู่ แปด ขาเราก็ต้องสร้าง แต่ตัวนี้เป็น SMD ไม่ต้องเป็นรูนะครับอาจจะเป็น pad บัดกรีปัดตะกั่วเข้าไปลักษณะนี้นะครับอ่ะเราไปดูครับว่า footprint ของมันเป็นแบบไหน ผมขอดูตัวที่เอามาจากโปรแกรมครับตัวนี้คือผมเอามาจากโปรแกรมครับเห็นไหมครับผมตรง search ตรง library นะทดลองพอเราเห็นนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นของโปรแกรมเขาให้มานะครับเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ผมก็ลองเอามันมาแบบนี้ครับ คลิกมาเลย แล้วก็วางปึ้มแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ไปเช็คดู footprint มันเป็นแบบไหนครับ ผมคลิกที่หนึ่งแล้วผมก็เลือกคำว่า custom property แล้วก็เลือก footprint นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย footprint จะโผล่ขึ้นมานะครับ จะเป็นแดงๆแบบนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปสร้างที่มันเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ากว้างยาวเท่าไหร่หมดเลย เพราะฉะนั้นเราไปสร้างของเราให้เหมือนตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะไปดูครับ ให้นักเรียนไปเลือกไฟล์ตรงนี้ และก็ new และก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า footprint ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นจากการเซฟครับ ผมจะเซฟ new footprint ตัวนี้เป็น ne ครับ ห้าห้าห้า แล้วก็ขีดครับ ขอเป็น soft ผมเป็น soft แปดนะครับ เพราะว่านิยมใช้ SMD เป็น soft แปดครับ ผมไม่ขีด สองพันยี่สิบห้า แสดงเพิ่งสร้างขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับ ผมก็จะจัดการเซฟเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นต้องไปดู Data Sheet ที่มันเราเอาของใครมาก็ไปสร้างตามนั้นนะครับ เวลาเอาไปใช้งานจะได้ตรงตามที่เราสร้าง แล้วก็อุปกรณ์ที่เราซื้อมาจะได้ตรงเป๊ะกับ footprint นะครับ เพราะฉะนั้นผมไปผมเอา Data Sheet ตัวนี้มาจากเน็ตครับ แล้วก็ผมก็ไปดูนะครับว่ามันกว้างยาวเท่าไหร่ครับนี่ฮะอ่ะไปดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ pad ของมันก็คืออะไรครับ ตรงนี้ขานี้ก็คือความกว้างมันอยู่ที่ ศูนย์จุดหก มิลลินะครับ ส่วนความสูงของมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าห้า มิลลิ เพราะฉะนั้นผมจะไปสร้าง pad นี้ก่อนนะครับศูนย์กว้าง ศูนย์จุดหก ครับ สูงเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ ช่วยกันจำ ผมก็ไปเอา pad มา pad หนึ่งแบบนี้ครับ เลือกตรง Footprint Tool นะครับ คลิกมาเลย แล้วก็ผมวางไว้ก่อนปุ๊บ มันยังไม่เป็นสีแดงนะ เนื่องจากมันเป็นอะไรครับ เนื่องจากมันเป็น pad property ตัวนี้มาดูฝั่งขวามือมันกิมมันคือ multi layer เพราะฉะนั้นผมจะคลิกทีหนึ่งและเลือกคำว่า top layer เข้าไป มันก็เป็นสีแดงแล้ว ถูกไหมครับ แต่ว่าขนาดยังมาไม่ได้ ขนาดของมันก็คือ กว้าง ศูนย์จุดหก ใช่ไหมอ่ะไปดูขอไปดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับ ศูนย์จุดหก ยาว หนึ่งจุดห้าห้า เพราะฉะนั้นผมจะเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่มันเขียนว่า shape ตรงนี้นะครับนักเรียนดู shape ตรงนี้ราวตรงนี้ผมเลือกเป็น oval path ผมเป็นสีแดงแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับ หนึ่งจุดห้าห้า สูงครับกับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ผมก็ไปคลิกที่ pad ที่หนึ่งนะครับ สูงผม ใส่เป็น หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ ส่วนกว้างตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น ศูนย์จุดหกศูนย์ แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปเห็นไหมครับ pad ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ในรีลีลักษณะนี้ละ แล้วก็จัดการกลับให้มันเป็นแบบนี้ อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ อ่า เซฟเสร็จปุ๊บ ผมได้ pad ที่หนึ่งมาแล้วครับ ไปดู pad ที่สองว่ามันห่างจาก pad ที่หนึ่งกี่มิลครับ pad ที่สองผมก็ให้เราดูตรงนี้ได้เลยนะครับ pad ที่สอง อ่ะตรงนี้ครับที่ผมเอามาชี้ตรงนี้นะ pad ที่สองครับห่างจาก pad ที่หนึ่งไปก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ด มิลลินะครับ หนึ่งจุดสองเจ็ด มิลลิเพราะฉะนั้นผมก็ไป กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วก็มาตั้งค่า snap size ตรงนี้นะครับ snap size ตรงนี้เป็น หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ มิลลินะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาผมก็เอา pad ที่สองมานะครับอ่าถ้าของใครแบบไม่กลับหัวนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เรากลับหัวให้มันด้วยนะครับ จะได้เป็นแนวเดียวกัน เอา pad ที่สองมาแล้วก็วางเรียงเลยนะครับ เพราะว่าผมตั้งค่าไว้ที่ หนึ่ง จุดสองเจ็ดศูนย์ แล้วก็คือแต่ละขานะห่างกัน หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ แน่นอนครับ ผมก็วางนะครับ ขาสอง ขาสาม ขาสี่ ขยับมาครับ ขาห้า ขาหก ขาเจ็ด และก็ขาแปด และก็คลิกขวาหลุดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นให้กลับไปตั้งค่า snap size ตัวนี้นะครับ กลับมาเป็น default คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ไปเช็คดูว่ามันถูกต้องจริงไหม ผมมีเครื่องมือในการเช็คนะครับ เช็คตัวนี้นะครับ ที่มันเขียนว่า check dimension ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปทีหนึ่ง มันจะบอกว่ามันมี เอ หนึ่ง กับ บี หนึ่ง มา ผมจะดูเฉพาะที่ บี หนึ่ง ก่อนนะครับ บี หนึ่ง ตัวนี้คือแต่ละขาเนี่ยคือช่องที่ช่องว่างของการห่างของขาแต่ละขาเนี่ยห่างกันเท่าไหร่ ผมไปเช็คดูนะครับ บี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ มิลลิตรงเป๊ะเลยนะครับ ส่วน เอ หนึ่ง ก็คือระหว่างขา หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะห่างจากฝั่งขวามืออยู่ที่ สองจุดห้าสี่ศูนย์ มิลลิแบบนี้นะครับอ่ะผมไม่ต้องการขนาดนี้นะครับ เพราะขนาดนี้มันแคบไป ความกว้างความห่างของฝั่งซ้ายไปฝั่งขวามันห่างกันอยู่ที่ ผมไปเช็คดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมเอาเมาส์ไปชี้นี่ครับ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับเนี่ย ห้าจุดสี่ศูนย์ มิลลิ เพราะฉะนั้น กลับไปที่โปรแกรมเราครับให้เลือกขาให้นักเรียนไปเลือกเมนูตัวนี้ครับเมนูที่มันเขียนว่า Smart Dimension ตัวนี้ผมคลิกไปที่หนึ่งและก็เอาเมาส์ไปจิ้มที่ ขาหนึ่งกับขาแปดนี่นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็คลิกซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ให้ใส่ค่าความห่างของขาสองขาเข้าไปนะครับก็คือ ไปดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ครับ ห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับผมก็ใส่ไป ห้า จุดสี่ศูนย์ มิลลิหลังจากนั้นพอตอบโอเคปุ๊บแบบนี้นะครับเห็นไหมครับขาแปดจะ ขยับมาห่างกับขาหนึ่งเท่าไหร่ครับ ห้าจุดสี่ศูนย์ มิลลิหลังจากนั้นผมก็เอาเครื่องมือตัวนี้ออกไปก่อนเพราะฉะนั้นขั้นตอนขั้นตอนต่อไปก็คือให้นักเรียนเอาขาห้า หก เจ็ดตัวนี้ครับมาอยู่แนวเดียวกับอะไรครับ ขาแปดให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือไม่ต้องไม่ต้องเลื่อนทีละขานะให้เราไปครอบให้เป็นสีขาวแบบนี้ให้หมดนะครับหลังจากนั้นให้นักเรียนไปเลือกเมนูที่ชื่อว่า ไปเลือกเมนูที่ชื่อว่า format ตัวนี้ครับและก็เลือกเมนูย่อยที่มันเขียนว่า align right ตัวนี้นะครับขยับไปทางขวามือนะครับผมกดไปทีหนึ่งนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับปึ๊บเห็นไหมครับขาห้า หก เจ็ดเนี่ยจะมาอยู่แนวเดียวกับที่ขาแปดเรียบร้อยแล้วเราไปเช็คอีกทีหนึ่งสิครับผมเช็คที่ dimension ตัวนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ เอ หนึ่ง ห่างกันอยู่ที่ ห้าจุดสี่ศูนย์ เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ เอ สอง เอ่อถ้าที่ B บี หนึ่ง ก็คือห่างกันแต่ละขาห่างกันอย่างที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์ เรียบร้อยครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาความถูกต้องทุกอย่างถูกต้องเป๊ะเลยนะครับ ผมก็เอาเครื่องมือตัวนี้ออกไปโทษทีครับเอาเครื่องมือออกไปก่อนครับหลังจากนั้นให้นักเรียนมา วาดรูปให้เหมือนกับ footprint ของเขาน่ะให้ให้มันเป็นอะไรครับกลายเป็น footprint ที่สวยงามขึ้นมานะอย่างเช่นตัวนี้เราดูครับผมเอา footprint ให้ดูหน่อยครับ เห็นไหมเขาจะมีสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆอยู่ด้านในแบบนี้เห็นไหมครับแบบนี้เห็นไหมแบบนี้นะเพราะฉะนั้นผมก็ไปจัดการได้ของผมได้เหมือนกันครับให้นักเรียน เลือก เมนูตัวนี้ครับ Layer and Object เลือกสีเหลืองครับคลิกไปทีหนึ่งหลังจากนั้นให้เลือก Footprint Tool ตัวนี้เลือกเต็มแท็กตัวนี้ครับผมมาคลิกมาทีหนึ่งและก็เอามาวาดได้เลยครับแบบนี้เลย วาดของใครของมันเลยนะครับให้มันดูเป็นสี่เหลี่ยมก็แล้วกัน อ่ะตรงนี้ผมก็ สิ้นสุดแค่นี้ก่อนแล้วก็ฝั่งนี้ก็มา สิ้นสุดแค่นี้ก่อนเพราะผมต้องการเอาอะไรครับ ครึ่งวงกลมมาวาดให้ หน่อยจะได้สวยๆครับครึ่งวงกลมผมก็คลิกมาเลย หลังจากนั้นก็วาดครึ่งวงกลมใส่ครับ ปึ๊บเห็นไหมครับผมได้สัญลักษณ์ของตัวผมได้ symbol ของโทษทีผมได้ footprint ของ ไอ ซี เบอร์ เอ็น อี ห้าห้าห้า เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นตรงนี้คือขาหนึ่งใช่ไหมครับให้นักเรียนไปเอาวงกลมมาใส่ตรงนี้เพื่อรู้ว่าตรงนี้ขาหนึ่งมันเริ่มจากตรงนี้ โอเคไหม เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอุปกรณ์ตัวนี้นะ เพื่อให้เราจำง่ายครับ หา footprint ตัวนี้ให้เนี่ยเอา text มา text หนึ่งแบบนี้ครับ ผมจะเอา text มา แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วพิมพ์คำว่า สองพันยี่สิบห้า เข้าไปอย่างเดียวนะ แล้วก็กลับครับเอามาวางบนตัวอะไรครับ footprint ตัวนี้ใหญ่ไปใช่ไหม เราก็ไปเลือกอะไร font family ตัวนี้ครับจะ default ผมเลือกเป็นตัวข้างล่างสุดนะครับ ที่มันเขียนว่า Noto Sans ตัวนี้ครับ ผมคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็ยังใหญ่อยู่ และก็นั่นเองก็เลือกคำว่าอะไรครับ width กับ height ตัวนี้นะครับ ผมเลือก height ก่อนนะครับ จะสองจุดอะไรครับศูนย์สาม ผมขอเป็นหนึ่งก็แล้วกันปุ๊บ เห็นไหมครับ มันเล็กลงละ ผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้อ่าสองพันยี่สิบห้าแสดงเราเพิ่งสร้างในปีนี้ สไตล์ของผมนะเพื่อเราเดี๋ยวเราจะไปหาฝั่งนู้นได้ง่าย ๆนะครับ ฝั่งนู้นก็คือฝั่งที่เป็น symbol เพื่อจะเอาตัวนี้ไปลิงก์กับ symbol ให้ได้ หลังจากนี้นะครับ ให้นักเรียนกลับไปที่อะไรครับ หน้า symbol ที่เราสร้างขึ้นมาคือตัวนี้นะ ถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้นักเรียนไปเลือกเมนูที่เขียนว่า Custom Property ฝั่งขวามือตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ให้เจอคำว่าเมนูย่อยที่เขียนว่า Footprint ที่ผมเอามาชี้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นช่องของ Footprint เนี่ยมันจะโล่งๆไม่มี Footprint อยู่ให้เราคลิกเข้าไปทีหนึ่งแบบนี้นะครับ มันจะเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมา ตรง Search Footprint ที่นะนักเรียนให้ไป search ตามชื่อที่เราเซฟเอาไว้นะครับ ผมจำได้ผมเซฟเป็น เอ็น อี ห้าห้าห้า ตรงนี้ที่ผมเอาไปชี้ตรงนี้นะครับ Sop แปดขีดสองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นผมก็ไปคลิกตรงนี้เลย แล้วก็ผม search คำว่า เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับ ขีดล่างครับ SOP Sop แปด แล้วก็ขีด สองพันยี่สิบห้า แบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมก็กดตรงนี้ครับ ลูกแว่นขยาย search ปุ๊บขึ้นมาเลยนะมีเพียบเลยเพราะผมสร้างไว้หลายตัวครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เราสร้างนะตัวที่เราค้นหามันจะไฮไลท์สีเหลืองๆให้นะครับ เห็นไหมที่ผมมาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ครับมันจะไฮไลท์ตัวนี้สีเหลืองๆถ้าใช่นะครับ เราคลิกเข้ามามันมันจะไปลิงก์กับตัวนี้นะครับ มันจะไปเชื่อมต่อกับขาแปดขาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คลิกมันทีหนึ่งครับปุ๊บแบบนี้ไปเลยเห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ถูกต้องไหมถูกต้องทุกอย่างครับ เพราะว่าตัวนี้ผมเพิ่งสร้างเมื่อตะกี้นี่เองเห็นไหมสองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ครับ ขาทุกขาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ไปเช็คว่าเนี่ยถูกขาถูกต้องไหมเนี่ยขาหนึ่งต่อกับหนึ่ง สองต่อกับสอง สามต่อสาม สี่กับสี่ แล้วก็ไปดูขาห้าครับเนี่ยห้าจับกับห้า หก หก เจ็ดก็เจ็ด แปดก็แปดถูกต้องหมดนะครับ ไม่มีอะไรผิดนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปคลิกปุ่มล่างสุดนะที่มันเขียนว่า Update Footprint ตัวนี้ครับ คลิกไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดกากบาทไป กลับมาหน้านี้ครับนักเรียนต้องมาเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดแผ่นดิสก็ได้หรือว่าจะกด Ctrl S บนแป้นพิมพ์ก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปเลยแบบนี้ หลังจากนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ลองไปเอามาใช้งานซิมันใช้งานได้จริงไหม ผมก็ไปหน้าที่ผม test ตัวนี้นะครับ ผมเอาของเขามาเรียบของบริษัทมาเยอะแยะแล้ว แต่ว่าผมเอาของผมมา ให้นักเรียนไปเลือกตรง Library ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ เลือก เอ็น อี ห้าห้า อยู่เหมือนเดิมอย่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือก Easy อี ดี เอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาปุ๊บ อ่ะ มาแล้ว อยู่ตรงไหนครับ อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ถ้านักเรียนสร้างขึ้นมันจะไปอยู่ตรงนี้ครับ Workspace ตัวนี้เห็นไหมครับที่มันเขียนว่า Workspace ตัวนี้มี สี่สิบเอ็ด ตัวที่ผมเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ ให้เรียนคลิกเข้าไปตรง Workspace แบบนี้นะครับปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ ให้ไปหาตัวที่ชื่อว่า เอ็น อี Soft แปด นะครับ ผมก็ไปดูนะครับ เอ็น อี Soft แปด ครับ แล้วต้องสร้างปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยครับ อ่ะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ เอ็น อี Soft แปด สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้ครับ ผมมาคลิกไปทีหนึ่ง เห็นไหมครับ มาแล้วครับ เนี่ยฝั่งขวามือฝั่งนี้ ตัวบนคือ Symbol ตัวล่างก็คือ Footprint ครับ ผมก็คลิกเข้ามา เห็นไหมครับ ปึ๊บ วางเลยครับ เห็นไหมครับ มันคือ ยู สาม เพราะผมมาสองตัวมาก่อนหน้านี้ ยู สาม ก็คือมาตัวที่สาม เหมือนกับของบริษัททุกประการเป๊ะเลยครับ เห็นไหมครับ เรียนดูครับ เห็นไหม และก็ชื่อก็จะเป็น เอ็น อี ห้าห้า Soft แปด แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ สองพันยี่สิบห้า ที่เราตั้งขึ้นเมื่อกี้ ลองเอาไปต่อใช้งานดูซิมันใช้งานได้จริงไหม ถ้าจำได้ก็คือใช้งานได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ผมลองเอาอ่ะ วี ซี ซี ครับ ลองเอา วี ซี ซี มาต่อตรงนี้ อ่า วี ซี ซี ต่อกับขาแปดครับ ยังไงขาแปดก็ใช้กับ วี ซี ซี อยู่แล้วครับ นี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหม ขาอะไรครับ หนึ่ง ground ครับ ลองเอา ground มาต่อซิ ใช้งานได้ไหม นี่ไงครับ ใช้งานได้ทุกอย่างครับ ไม่มีปัญหา เอาไปต่อกับตัวอื่นได้ไหม ผมเอา output ไปต่อกับขาอื่นบ้างไม่เป็นไร อ่ะ ฝั่งนี้ output ต่อไปที่ อ่ะ ลองต่อที่ขา output ฝั่งนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ อย่างเงี้ย ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ การสร้าง footprint กับ symbol ให้กับตัวอุปกรณ์ที่เป็น SMD จบแค่นี้นะครับ ขอแค่นี้ก่อนนะครับ นักเรียนสร้าง เอ็น อี ห้าห้าห้า ได้ นักเรียนก็สามารถไปสร้าง ไอ ซี เบอร์อื่นๆได้เหมือนกัน วิธีการขั้นตอนเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ ใครที่ทำได้แล้วเอามาส่งให้ดูด้วยนะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็ไลน์มาถามได้นะครับ สวัสดีครับ